สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบพ้อกับอ้ายตู่นุครับผม ช่องพ่อลูกพาแซ่บครับ มื้อนี้อ่ามีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ มื้อนี้ได้อ่าตำ ตำหลวงพระบางเพิ่นว่า ใส่หอยครับผม มามามาครับผมแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นอยากกินนำพะนะเพิ่นก็เลยว่าสิขอถ่ายนำเพิ่นว่า มามามาครับผมแซ่บๆนำกันครับผม เอาลงมือเลยบัดนี้
คือว่าใส่ช้อน เออ ว่าใส่มือ
ใช้มือบ่ถนัดปานใด อืมทดสอบเหมือนกันครับ
ผักขา
ผักเราก็มีหลายอยู่มื้อนี้เทิงผักขา ผักบุ้ง สลัด อืม
ตอน ว่าสิตำหลวงพระบาง มันได้ตำหยังเกาะ
ตำหลวงพี่
<laughs> ตำหลวงพีเหลืองหุยหุย
จากหลวงพระบางกลายเป็นหลวงพี่ อืมแซ่บ
ข้าวปุ้นใส่น้ำ
หวาน อืมผักขา อืมอ่อนดีเหลือเกิน ตำหลวงพระบางมาดิ
ข้าวหอยโดยยัง
อืม อืม
มันไม่สตอเนาะ
อืม บ้านเราก็สิมีแต่ผักเกษตรตั่ว สะตออีสาน
จะไปซื้อที่ตลาดหนองแคม ห้าสิบบาท
สู้ผักบุ้งบ่ได้อ่อนดี อืม ตำหลวงพระบางตอนมันเสียวเง่ามา ตำไปตำมาได้เป็นตำหลวงพี
มันผ่าบางมาก ดัก
อืม นัว โอ้มาเด้อพี่น้อง <coughs> แซ่บๆเหมือนกันครับผม ย่างแซ่บเลยนี่ทั้งเผ็ด
บุพเพความกระทะคุณเนาะ ตีตากัน
อืมอืม ขอบคุณมันต้องใส่เนื้อเนาะ มันสดบ่ได้ อืม แซ่บอยู่ คืออยู่ หวาน หวานบักหุ่งเฮิม
มันหุ้งต้นหลังบ้าน คือมา
อืม เมี่ยงตำบักหุ่ง อืม โอ้แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ตำกันมุนอุยปุยได้มาเนี่ยเพื่อ ลงกันแล้ว อืม กินไปกินมาตัวกับเผ็ดอยู่ตัวละเนาะ
เผ็ด
อืม เอาซะต่อตอนอยู่
ข้าวปุ้นกันยัง
โอ้เหงื่อขย่อยป้องเหงื่อปะเนี่ย
เผ็ดบ่
อืม ปากเริ่มสิโปแล้ว อืม อืม แก้เผ็ดบ้างไงมา อันนี้มีดากแก้เผ็ดความเลย
ลมว่อยๆแห้งๆ ข้างนอก คือฝนที่ตกแต่บ่ตก
ร่มทั้งหมดเช้า
อืม
อืมตกอยู่
หมดละ เหลือแต่น้ำสดเอา
อืม น้ำก็แซ่บเพื่อน
อืม
จั่งใดก็ฝากช่องในเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ กดติดตามในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ได้เฮ็ดคลิปอ่าหน้าต่อไปครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผม มื้อนี้กับผมขออนุญาตกันเด้อครับผม สวัสดีครับ
หมด